เอ ไม่รู้ว่าเสด็จพี่พระอภัยกับสินสมุทรลูกของเราจะเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงคิดถึงใจจะขาด เราอุตส่าห์อดข้าวอดน้ำบำเพ็ญเพียรภาวนาถึงสามคืนสามวัน เอ๊ วันนี้ทำไมมันดูวังเวงเงียบๆผิดสังเกต เอ๊ะ นั่นปากถ้ำทำไมถึงเปิดอยู่ หม่อมเจ้าขาหม่อมสินสมุทรอยู่ไหนกันเนี่ยตายละไม่ได้การแล้ว ใคร ใครมันมาเปิดปากถ้ำเอาลูกเอาผัวกูไปไหน เฮ้ย ไอ้พวกผีทั้งหลายจงขึ้นมาหากูเดี๋ยวนี้
มาแล้ว มาแล้วขอรับมอมแม่
ผมนั้นมาแล้ว
นี่แน่ไอ้พวกนี้นี่ ใครเห็นมนุษย์หนุ่มกับเด็กผมจุกผ่านไปทางไหนจงเร่งบอกกูมาเดี๋ยวนี้
มึงบอกเลย
มึงนั่นแหละบอก
กูไม่บอกไว้มึงบอก
กูไม่บอกมึงนั่นแหละบอก
ก็ไว้มึงบอกกูไม่บอก
มึงนั่นแหละบอก
ไม่บอก
มึงบอก
ไม่บอก
มึงบอก
มึงบอก
มึงบอกมึง
เฮ้ยใครก็ได้บอกกูมาเดี๋ยวนี้
ถ้าอย่างนั้นกูบอกนะ
กูบอก
กูบอก
เอากูจะบอกไงเรา
ก็กูบอกมึงไม่ต้องบอกกูบอกเอง
เอาที่กูบอกเองไงเรา
เอ๊ะกูบอกอะ
กูจะบอก
ถ้ามึงบอกมึงบอกเลย
ได้ ข้าเห็นเงือกสามตนพามนุษย์หนุ่มกับเด็กผมจุกไปทางทิศใต้ตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนข้านึกจะทำร้ายคิดจะจับตัวเด็กมาสูบเลือดกินเป็นอาหารแต่พอเข้าใกล้กินเจ้าเด็กนั่นมันมีอำนาจเหลือเกินทำให้ข้าเกรงกลัวเป็นอันมากไม่กล้าเข้าใกล้เลยล่ะครับเจ้าแม่
ใช่ เฮ้ยเจ้าเด็กคนนั้นมันไม่กลัวผีสางเสียด้วยนะมันจับผีแก่ๆทุ่มลงทะเลเกือบตายซ้ำตายซากโอ้ยป่านนี้หนีไปไกลแล้วครับ
พวกมึงทั้งหลายจงฟัง หากผู้ใดจับได้พวกมันทั้งสิ้น กูจะยกให้กินเป็นอาหาร เว้นไว้แต่มนุษย์หนุ่มรูปงามนั้นห้ามแตะต้องเป็นอันขาดพวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ ข้าจะได้กินเด็ก
ข้าจะได้กินเด็กอร่อย
เฮ้ยข้าจะกินเด็ก
ข้าก็จะกินเด็ก
เจ้ากับข้าต้องแย่งกันแน่เลย ข้าจะกินเด็ก
ข้ากินเด็ก
เอ้ยไปดีวะ
หม่อมเจ้าขา ทูลกระหม่อม รอเมียด้วยนะเจ้าค่ะทูลกระหม่อม หม่อมเจ้าขา
อ้อยพอบ่ายเบียงเสียงคลื่นดังคลื่นคลึก อึกกระทึกมาข้างหน้า คีรี สี ครั้นดูลมก็ไม่พัดสงัดดี พระโยคีจับยามตาม ตำรา
เฮ้ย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 นี่มันเสียงอะไรวะเนี่ยพระอาจารย์มันเสียงอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้เฮงนี่มึงจะโวยวายทำไมวะนู่นมึงดูนู่นมันมาแล้ว
ไหนอะใครวะ
นั่นไงมึงมองเห็นไหมนั่นแหละ
ไอ้ยา <laughs> นี่มันนางยักษ์เนี่ยพระอาจารย์
หม่อมเจ้าขา หม่อม ไม่รักเมียไม่ห่วงเมียแล้วหรือเจ้าคะ หม่อมเจ้าขา ทูลกระหม่อม อยู่นี่เองมาให้จับซะดีๆ
เอาละหลานเจ้าไม่ต้องกลัวตาได้ลงเลขเสกไว้อย่างสำเร็จดังเขื่อนเพชรพูดผีปีศาจไม่อาจหารมันอยู่แต่ห่างไกลพ้นภัยผ่านทำอะไรเจ้าไม่ได้ดอกหลานเจ้าไม่ต้องกลัว
หม่อมเจ้าขา ทูลกระหม่อม ออกมาหาเมียเถิดนะเจ้าค่ะหม่อมเจ้าขา เหตุไฉนไปนั่งกำบังตัว เชิญทูลหัวเยี่ยมหน้ามาหาน้อง นิจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่น ทุกวันคืนค่ำเช้า ไม่เศร้าหมอง จนมีลูกปลูกเลี้ยงเคียงประคอง มิให้ข้องเคืองขัดพระอาชา อยู่ดีๆหนีเมียมาเสียได้ เสียน้ำใจน้องรักเป็นนักหนา จึงอุตส่าห์พยายามสู้ตามมา ขอเป็นข้าบาทบงพระทรงทัน
แม่ผีเสื้อ พี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดสูญ กลับไปอยู่คูหาอย่าอาดูร จงเพิ่มพูนภาวนารักษาตัว นะแม่ผีเสื้อ
พี่เสื้อเอ้ย ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมทำให้วุ่นจึงสิ้นบุญวาสนาสีกาเอ๋ย คงไม่ได้ไปอยู่เป็นคู่เชย เพราะสองเคยปลูกเลี้ยงกันเพียงนั้น ไม่ควรคิดติดตามด้วยความโกรธ จะเป็นโทษกับสีกาเมื่ออาสัน จงยับยั้งฟังคำรูปรำพัน ไปสวรรค์ณฤพานสำราญใจ
น้อยแน่ เป็นโยคีแต่ศีลมีอยู่ที่ไหนช่างเฉโกโยคีหนีเขาใช้ไม่อยู่ในศีลสัตว์มาตัดรอนเขาว่ากันผัวเมียแม่กับลูกนี่ยื่นจมูกเข้ามาบ้างช่วยสั่งสอนแม้นเขาคู่กูไว้กูจะไม่ให้นอนดีหรอกมึง จรานรอนรบเราเฝ้าต่อแย มึงอีนางเงือกมาซบเสือกสอพลออีตอแหลจะแย่งผัวกูไปเดี๋ยวเธอตายแน่พ่อกับแม่มึงน่ะอยู่ในท้องกูแล้ว ยังมาเจอเย่อหยิ่งคิดชิงผัวระวังตัวมึงให้ดีอีจองหองหวังพึ่งบุญโยคีก็จงลองกูจะจองล้างผลาญไม่พลันกลัว
น้อยแน่ พี่โยคีชี้หน้าว่ากูเหม่จะโวกเวกวุ่นวายลิงตายโหงเพราะห่วงหัวมัวเมาเฝ้าตะโกงว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเองยักษ์ตาตาโตแล้วโมโหมากรูปกากปากกระเป๋อไม่เหมาะเหม็งนมสองข้างดังกระโปงดูโทงเตงหัวของเองเขาละอาไม่น่าชมถึงหนีมาอาศัยก็ให้อยู่ไม่ใช่กูรู้เห็นแล้วก็เส้นผมโฆษณาว่ากูผิดในกิจกรรมใจสมน้ำหน้าสาแก่ใจแล้วเตะทราย ไปขว้างมากลางคืนดังลูกปืนยิงยักษ์ให้ตัดใสให้มันกลัวตัวสั่นละเพียงวันไหลก็หลบไปตามวนละชนละทาน เอออีผีเสื้อทำเป็นเก่งดีนักใช่ไหมรอเดี๋ยวมึง
หม่อมเจ้าขาทูลกระหม่อม
ไม่ต้องร้องปากดีนักนะมึง โอมเพียง เป็นยังไงล่ะอีผีเสื้อ น้อยแน่เล่นกักใครไม่เล่นมาเล่นกักกู <laughs> เอาละเอาละหมดเคราะห์หมดโศกกันแล้ว เจ้าทั้งสองจงพำนับอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนเอาไว้วันรุ่งพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เออไอ้เหงเอ็งพาสมาชิกใหม่ไปพักผ่อนกันได้แล้ว
<laughs> ไล่ไล่ไล่พระจังอ้าวพวกเหลือตามวะมาทางนี้เลย
เออเงือกเอ้ยเจ้าจงไปอยู่ในถ้ำที่ท้ายเกาะก่อนนะหลาน
จ้ะตา